ประวัติความเป็นมาของการทอดผ้าป่าแถวเนี่ย มันเป็นประเพณีทำบุญรวมสามวัด คือวัดเสด็จ วัดภูยาง แล้วก็วัดป่าหลวง ความหมายของคนชาวจังหวัดกำแพงเพชรเดิมนั้นน่ะ พระภิกษุทุกองค์นั้นจะต้อง รับกฐิน แล้วก็ต้องรับพระป่า ก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันสุดท้ายของการรับกฐิน วันนั้นจึงกำหนดเป็นเวลาที่เราจะ ทอดผ้าป่าพอดีเป็นวันสุดท้าย ก่อนที่วันที่สิบห้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเนี่ย สำรวจพระภิกษุสงฆ์ทั้งสามวัดจำนวน เมื่อ ญาติโยมพร้อมแล้วเนี่ย ประมาณทุ่มครึ่งเนี่ย พระภิกษุสงฆ์จะมาพร้อมกันหมด แล้วก็ ทางคณะกรรมการเนี่ยจะแจกบัตรให้พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์เนี่ย เมื่อรับบัตรเรียบร้อยแล้วก็เริ่มจะทำพิธีละ เขียนแล้วก็มีการถวาย มีการบูชา แล้วก็รับศีลแล้วก็ถวายถวายพระป่า พระภิกษุนั้นจะไม่ไปเลือกเบอร์ของคนอื่นนะ เบอร์เก้าก็ต้องเบอร์เก้าตลอดนะ นี่แหละจึงเป็นที่มาของการทอดผ้าป่าแถวก็คือจุดมุ่งหมายเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พระภิกษุบวชจะต้องรับกฐินผ้าป่าของตนนั้นให้พร้อม ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ให้สึกกันนะ
แสดงว่าก็ทำมาตั้งแต่มีวัดแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นชุมชนเดิมเขาทำสืบทอดกันมาอย่างนี้ถ้าเราจะเอาวัดบางเป็นเกณฑ์น่ะ วัดเขาตั้งมาก็สองสี่สองศูนย์
คะอย่างชุมชนนะคะเขามีส่วนร่วมในการ อนุรักษ์ประเพณีนี้ไหมคะ
ชุมชนต่างๆนั้นก็ยังให้ความร่วมมือตลอดอ่ะ เพราะว่าทุกปีทุกปี งานผ้าป่าแถววัดบางนี้จะไม่มีหอกฎีกา แล้วจะไม่มีรถแห่โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้โยมอ่ะ ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองทุกคนนั้น ยัง นัดหมายกันว่าตรงนี้ตรงนี้เหมือนเดิมผ้าป่าแถว
แล้วผ้าป่าแถวในปัจจุบันเนี่ยครับมีภัยคุกคามหรือไม่ครับ
ภัยคุกคามคงไม่มีแต่ว่า มีแต่เอาวัตถุนิยมเป็นเครื่อง เป็นอุปสรรคละมั้ง วัตถุนิยมเพื่อ แสวงบุญ ต่างๆ
ก็คือลักษณะคือเหมือนกับรุ่นต่อรุ่นคือพ่อแม่ท ลูกก็มาด้วย มันก็เลยกลายเป็นการสืบทอดภายใน
สืบทอดสืบทอดอย่างคุณโยมว่าน่ะลูกปู่ย่าตายายแล้วก็มาพ่อแม่เดี๋ยวนี้ก็มาทั้งลูกหลานก็สืบต่อกันมา แต่ประเพณีนี้ก็คงมีไปตลอดคงไม่หมดหรอกคุณโยมเพราะปัจจุบันนี้ยังยังยังมีอยู่ประมาณสักสามสี่ร้อย
หนูอยากรู้ว่าถ้าหนูจะเอาผ้าป่ามาอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อหนูต้องมาตั้งแต่กี่โมงคะแบบหนูหนูถึงจะได้เบอร์อย่างเงี้ยค่ะ
คือ คือทุ่มครึ่งเราจะเริ่มพิธี คุณโยมนั้นจะมาอย่างช้าที่สุดนะก็ประมาณหนึ่งทุ่มมาแล้วก็มารับบัตร หมายเลขนะ แล้วก็ไปเลือกเอาที่นั่งจะเอาตรงไหนอ่ะ
ทอดเนี่ย นอกจากนี้จะมีกุศโลบายเรื่องของการว่าให้เราไม่ยึด ไม่ยึดติด
คือการทอดของฉันเนี่ย ไม่ได้เจาะจงถ้าเจาะจงบอกว่านี่ต้องเจ้าวาดนะกองนี้รองเจ้าวาดนะกองนี้ของ อะไรต่างๆนั้นมันไม่ใช่
อย่างประเพณีทอดผ้าป่าถ้าพูดถึงในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยทำกันทุกวัดไหมคะหลวงพ่อ ลักษณะแบบเนี้ย
ลักษณะนี้มีอยู่ที่นี่ แต่เดี๋ยวนี้มีเยอะ
เดี๋ยวนี้มีหลายวัน
มีหลายวันแต่ก็ไม่ใช่อย่างนี้
ที่อื่นเขาจะเรียงแถว พอรับศีลรับพรเสร็จให้พรเสร็จก็ไปถึงก็ไปเข้าเบอร์ได้เลยจบ แต่ส่วนที่นี่ไม่ใช่ ที่นี่ของเราต้องหา ไม่รู้ละโยมได้เบอร์ห้าโยมไปนั่งตรงไหนก็โยมเขาไปนั่งเถอะเดี๋ยวพระเขาก็ไปหาเอง นี่คือของที่นี่
แล้วแล้วแต่เดิมเขาใช้ชื่อว่าผ้าป่าแถวไหมคะท่าน
พระป่าแถว
แต่เดิมใช้ค่ะ
พระป่าแถวเพราะอะไรเพราะพระนี่เขาจะตีเส้นเออ ตีเส้นอย่างเนี้ยเดี๋ยวคุณยอมแล้วก็ตอกหลักตรงติ้วตรงเดียวเลยล่ะ
อ๋อตรงนั้นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผ้าป่า
แต่การแต่แต่ แต่แต่การนั่งไม่ตรงเบอร์หรอกนั่งมั่ว
เออแต่แต่ว่าไม่เรียงเบอร์
นั่งนั่งไป ไม่เรียงเบอร์นั่งนั่งไม่เรียงเบอร์
ไม่เรียงเบอร์